ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอนะครับในส่วนของตัวมีดที่ยังโสดแล้วก็ยังว่างอยู่นะครับเป็นตัวเกรดพรีเมียมของเรานะครับชุดไม้พยุงนะครับ ชุดนี้นะครับว่างทุกเล่มนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะไล่รีวิวให้ทุกตัวเลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไล่รีวิวให้ทุกตัวเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มีในส่วนของตัวมีดแล่นะครับ 5.4 นิ้วนะครับ1เล่มนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวมีดควานช้างนะครับใบมีด9นิ้วนะครับจำนวน3เล่มนะครับชุดนี้ยังว่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของตัวมีดนายฮ้อยนะครับมีดนายฮ้อยนะครับ มีดนายฮ้อยความยาวใบมีด14นิ้วนะครับ2เล่มนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวมีดควานช้างนะครับ มีดควานช้างใบมีด14นิ้วนะครับ1เล่มนะครับแล้วก็มี มีด ควานช้างนะครับ16นิ้วนะครับตัวผิวเรียบนะครับตัวนี้นะครับ1เล่มนะครับ วันนี้นะครับ มีมาให้ชมด้วยกันนะครับชุดนี้นะครับว่างทุกเล่มเลยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวคลิปเต็มให้ดูอีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะรีวิวแต่ละเล่มให้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับเพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถ กดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับหรือช่องทางไลน์นะครับสามารถสแกน QR Code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับเข้ามาคุยหรือมาสั่งซื้อในไลน์เพิ่มเติมได้นะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่ให้ชมไปตอนแรกนะครับเบื้องต้นนะครับวันนี้นะครับเป็นชุดที่ยังโสดแล้วก็ยังว่างอยู่ทุกเล่มเลยนะครับเป็นไม้พยุงนะครับตัวนี้นะครับคมกริบนะครับเกรดพรีเมียมของเรานะครับ ครับตามที่รีวิวเลยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตัวมีดแล่นะครับเล่มแรกนะครับวันนี้นะครับมาโชว์มีดแล่1เล่มนะครับครับวันนี้ก็มีมาโชว์ด้วยกันทั้งหมด8เล่มนะครับอย่างที่ได้โชว์ตอนแรกไปนะครับ ก็มีในส่วนของตัวมีดแล่นะครับ1เล่มนะครับมีดควานช้าง9นิ้วนะครับ3เล่มนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวมีดนายฮ้อยนะครับ2เล่มแล้วก็มีมีดควานช้างที่เป็น14นิ้วแล้วก็16นิ้วนะครับอย่างละ1เล่มนะครับครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงแทรกเสียงรบกวนบ้างนะครับพอดีว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับประกาศ นะครับ ตัวนี้นะครับ มีดแล่นะครับความยาวใบมีด 5.4 นิ้วนะครับตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับ นะครับหน้ากว้างอยู่ที่2นิ้วนะครับ ความยาวใบมีด 5.4 นะครับหน้ากว้างอยู่ที่2นิ้วนะครับสันนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลนะครับตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ คมกริบนะครับตัวนี้นะครับ ใช้แล่ใช้หั่นใช้เฉือนนะครับเหล็กผานรถไถค่อนข้างดีนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม วันนี้ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ตั้งโต๊ะรีวิวแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านมาประกาศทันทีเลยนะครับ เล่มที่2นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดควานช้างนะครับที่มีด้วยกันทั้งหมด3เล่มนะครับตัวนี้ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่9นิ้วนะครับ9นิ้วนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นให้ชมผ่านๆนะครับชมผ่านๆนะครับแต่ว่ายังโสดยังว่างทุกเล่มนะครับ นะครับความยาวใบมีด9นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่1นิ้วนะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนชุบแข็งนะครับตามสูตรนะครับ ตัวนี้นะครับเซาะร่องสลักลายนะครับสวยงามนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นมีดควานช้างนะครับเล่มที่2นะครับ มีดความช้ำ ความยาวใบมีด9นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเท่ากันนะครับ ความยาวใบมีด9นิ้วหน้ากว้างนะครับอยู่ที่1นิ้วนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลนะครับ ตีร้อนชุบแข็งเหมือนกันนะครับ เซาะร่องสลักลายนะครับสวยงามนะครับ เล่มที่2นะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของตัวเล่มที่3นะครับมีดควานช้างนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน3เล่มนะครับตัวความยาวใบมีด9นิ้วนะครับ สวยงามนะครับเป็นไม้พยุงนะครับทั้งด้ามทั้งฝักนะครับชุดนี้นะครับ ที่มาโชว์วันนี้เป็นไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไม้พยุงทั้งหมดนะครับความยาวใบมีดตัวนะครับตัวนี้นะครับ9นิ้วนะครับ สันหนา4มิลนะครับเหล็กผานรถไถนะครับ ครับต่อไปเป็นเล่มที่5นะครับเล่มที่5เป็นในส่วนของตัวมีดนายฮ้อยนะครับความยาวใบมีด14นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.3 นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลนะครับตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับเหมือนกันนะครับ คมกริบนะครับตัวนี้นะครับ ความยาวพิเศษนะครับ14นิ้วนะครับ ไม้พยุงนะครับสวยงามนะครับ ถอยออกห่างหน่อยนึงนะครับ ว่างอยู่นะครับชุดนี้นะครับว่างทั้งหมดเลยนะครับ8เล่มนะครับที่เอามาโชว์วันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เล่มที่6แล้วนะครับ เป็นมีดนายฮ้อยนะครับมีดนายฮ้อยนะครับความยาวใบมีด14นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ 1.2 นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่4มิลนะครับตัวนี้นะครับเซาะล่องสลักลายนะครับสวยงามนะครับ ลายไม้พยุงสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเล่มที่7นะครับเล่มที่7มีดควานช้างนะครับ มีดควานช้างนะครับความยาวใบมีดนะครับ14นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ14นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.5 นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สันนะครับสันหนาอยู่ที่5มิลนะครับ สันหนาอยู่ที่5มิลนะครับสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กผานรถไถเหมือนกันนะครับเหล็กผานรถไถนะครับ เซาะล่องสลักลายนะครับมีดควานช้าง14นิ้วนะครับไม้พยุงนะครับ สวยงามนะครับ ยังโสดทุกเล่มยังว่างทุกเล่มนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ต่อไปนะครับ เล่มสุดท้ายของเรานะครับ เล่มที่ 8 นะครับ เป็นมีดควาญช้างนะครับ ผิวเรียบนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบใบผิวเรียบนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ 1.6 นะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับ คมกริบนะครับ ตีร้อนชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ2รอบนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ ออกนะครับ ไม้พยุงนะครับ สวยงามนะครับ สลักลายด้วยนะครับ รัดหวายนะครับ อย่างดีนะครับ ถักหวายนะครับ สามารถร้อยหูเข็มขัดได้นะครับ ร้อยเข็มขัดได้นะครับ ครับ วันนี้นะครับ8เล่มนะครับที่มานำเสนอนะครับ ก็ยังว่างนะครับ ยังโสดอยู่ทุกเล่มนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ